สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่บูธ U Drink I Drive นะคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ถูกต้องครับสวัสดีครับ ครับผมพีทนะครับ เป็นเจ้าของ U Drink I Drive ครับ
ค่ะ U Drink I Drive ทำอะไรคะ
เราเป็นแอปนะครับ เรียกพนักงานขับรถส่วนตัวครับ
ว้าว
สมมุติวันนี้เราขับรถไปดื่มใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เราไม่อยากทิ้งรถไว้ที่ผับใช่ไหมครับ เราก็สามารถเรียกพนักงานขับรถเนี่ยมาขับรถของเราได้เราก็กลับได้ทั้งเราทั้งรถกลับด้วยกันเลยนะครับ
โอ้เรียกพนักงาน
ใช่ ถูกต้องครับ
อ่า
นะเพราะว่าถ้าเราขับเองนี่เราอาจจะต้องเจอด่านเป่าแอลกอฮอล์นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้โดนด่านนี้เข้าคุกเลยนะฮะ
อ๋อ อันนี้คือได้ทั้งรถกลับบ้านได้ด้วย
ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
ถือเป็น Startup ที่น่าจับตามองทีเดียวเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ คิดว่า Startup มีส่วนช่วยเหลือเศรษฐกิจธุรกิจประเทศไทยได้ยังไงบ้างคะ
ผมว่ามีส่วนเยอะมากนะครับ เพราะว่า Startup เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนสินค้าใหม่ๆ บริการใหม่ๆ แล้วก็ที่เข้ามาตอบโจทย์ปัญหาต่างๆ ที่เคยมีแต่ไม่เคยแก้ได้มาก่อนให้กับประเทศเราอะครับ ซึ่งผมคิดว่าแบบปัญหาพวกนี้หลายๆอย่างมันคาราคาซังค้างกันอยู่มาหลายสิบปีแล้วอย่างเงี้ยแล้ววันดีคืนดีแล้วก็มีเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยมาคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อมาตอบโจทย์ตรงนี้ครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดตลาดใหม่ๆขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็โอกาสใหม่ๆด้วยนะครับ